วันนี้เป็นวันพิสูจน์อีกบริบท ขัดแย้งเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกัมพูชาเริ่มก้าวไปสู่สงครามไปเรียบร้อยแล้วคือการที่กัมพูชารุกเข้ามาวางกับระเบิดจำนวนมากในฝั่งไทยหลายพื้นที่ส่งผลให้ทหารไทยที่ออกเดินลาดตระเวนได้รับบาดเจ็บ2ชุด ชุดแรก 16 กรกฎาคมเหยียบทุ่นระเบิดที่เนิน 481 ช่องบกอุบลราชธานีบาดเจ็บทั้งหมด3นาย นายหนึ่งถึงกับขาขาดหลังจากเกิดเหตุได้เพียง 7 วันเกิดเหตุอีกชุดที่ 2 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาวันที่ 23 กรกฎาคมทหารไทยชุดลาดตระเวนบริเวณช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเวลาประมาณ 17 นาฬิกาโดยครั้งนี้ทหารได้รับบาดเจ็บ 5 นาย 1 นายขาขวาขาดพอเกิดเหตุนี้ขึ้นมาแม่ทัพภาคที่ 2 ได้รับรายงานจึงสั่งปิดด่านทันที 4 จุดคือ 1 ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี2 ช่องสงำศรีสะเกษ3 ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์และ 4 ช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์มีหนำซ้ำยังสั่งปิดเข้าชมปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายซึ่งกำลังเป็นประเด็นและชนวนความขัดแย้งระหว่างประชาชน2ประเทศพอดีท่านแม่ทัพภาค2พูดอย่างนี้ครับผมขอประกาศกองทัพภาคที่2ยกระดับการตอบโต้กัมพูชาปิด4ด่านช่องอานม้าช่องสงำช่องจอมช่องสายตะกูพร้อมปิดปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายวันเดียวกันนั้นนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมหาดไทยและรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีก็รีบออกมาทันทีว่าได้รับทราบข่าวจากพลเอกณัฐพลนาคพนิชรัฐมนตรีช่วยกลาโหมและที่กองทัพภาค2กองทัพบกได้ทำเรื่องขอเสนอให้ปิดด่านชายแดนกองทัพภาค2ทั้งหมดโดยนักท่องเที่ยวห้ามเข้าเด็ดขาดรัฐบาลสั่งการให้ปิดด่านตามที่กองทัพเสนอมานอกจากนั้นแล้วนายภูมิธรรมยังยอมรับว่ารัฐบาลได้พิจารณาแล้วว่าจะลดระดับทางการทูตโดยเรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชากลับประเทศไทยและส่งเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยคืนกลับไปเช่นกันและจะพิจารณาลดระดับความสัมพันธ์เพิ่มเติมพอข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าไทยเตรียมตอบโต้กัมพูชาทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยที่ชื่อนายฮุน ชาเรือนซึ่งเป็นหลานของฮุนเซนโพสต์ข้อความทำตัวหล่อทำตัวเท่เหมือนเกรียนคีย์บอร์ดคือมันพูดว่าหลังจากที่ผมกลับแล้วหวังว่าท่านและพวกยังอยู่นะครับบริหารแบบใช้อารมณ์เช่นนี้ไม่รู้จะได้กี่น้ำท่านผู้ชมรู้ไหมไอ้เวนเนี่ยนะไอ้ฮุนซาเรือนเนี่ยนะเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยนั้นอายุ 40 ปีไอ้นี่มันเป็นลูกหลานพญาละแวกจริงๆเพราะว่ามันเกิดที่จังหวัดตาแก้วตาเกโอกัมพูชาแต่มันเสือกมาจบปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประเทศไทยจบปริญญาโทจากนิด้าเคยดำรงตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศกงสุลใหญ่กัมพูชาจังหวัดสระแก้วเคยเป็นอธิบดีกรมเอเชียแปซิฟิกรองโฆษกผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาก่อนได้รับ แต่งตั้งให้เป็นเอกอัครราชทูตกัมพูชาประเทศไทยเช้าวันถัดมา 24 กรกฎาคมรัฐบาลกัมพูชาก็ประกาศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยส่งสู่ระดับต่ำที่สุดระดับอุปทูตอันดับ 2 สั่งการให้เจ้าหน้าที่การทูตกัมพูชาอื่นๆทั้งหมดที่ประจำการณสถานทูตกัมพูชากรุงเทพเดินทางกลับประเทศแล้วก็ทางประเทศไทยก็ต้องกระทำเช่นกันหลังจากนั้นแล้วกองทัพเขมรก็เปิดฉากบุกรุกโดยใช้กำลังพลและปืนใหญ่รวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆบุกเข้ามาทันทีตอนนี้พูดได้ว่าสถานการณ์ถึงจุดแตกหักไม่มีเวลามาพูดหรือสร้างภาพกันต่อไปหรือใช้ภาษาการทูตกันแล้วการตอบโต้และสู้รบซึ่งเป็นภารกิจหน้าที่ของทัพและรัฐบาลไทยต่อการละเมิดลุกรานกัมพูชาต้องดำเนินการต่อไปผมเองความเห็นส่วนตัวของผมเรายึกยักยึกยักอย่างนี้มานานแล้วเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องคุณวาสนานาน่วมให้ฟังวาสนานาน่วมเขาเป็นผู้สื่อข่าวทางทหารมาเป็น10 ปีแล้วเขาระบายความอัดอั้นตันใจของเขาในเรื่องของรัฐบาลไทยและทหารไทยชั้นผู้ใหญ่ที่ละเลยการปกป้องอธิปไตยไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วทุกๆรัฐบาลไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลชุดนี้รัฐบาลชุดนี้ค่อนข้างจะเลวร้ายที่สุดวันนี้ท่านผู้ชมครับไอตัวไหนละกล้าจะมาปกป้องการค้าชายแดนอีกอะณัฐพลนาคพาณิชย์คุณบอกประชาชน7จังหวัดเขากำลังเดือดร้อนและเขาบอกว่าคุณเขาเป็นคนพูดเองว่าเขาได้กลายเป็นหมานำราชสีห์ท่านผู้ชมครับณัฐพลนาคพาณิชย์ก็คือหมาส่วนจะเป็นหมาที่ดุพร้อมกัดคนที่มารุกทิพย์ไทยหรือเป็นหมาขี้เรือนนั้นท่านผู้ชมต้องไปตีความเอาเองแต่ที่แน่ๆวันนี้เป็นวันพิสูจน์อีกบริบทหนึ่งของกองทัพไทยว่าที่คุณว่าคุณเก่งคุณชนะเขมรได้พลโทกนกบอก7วันจบผมอยากจะรู้ว่า7วันจบแค่ไหนเขมรมันคุยโวโอ้อวดไอ้หลานฮุนเซนเนี่ยทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยมันบอกว่าเราบริหารด้วยอารมณ์ก็ไอ้ฮุนเซนเนี่ยอามึงลุงมึงหรือพ่อมึงเนี่ยแอบจับมือกับทักษิณชินวัตรอยู่อันนี้กูยอมรับว่านายกรัฐมนตรีกูอดีตที่ตอนนี้ถูกพักราชการอยู่เพราะว่าถูกฟ้องร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญเสือกมีข้อตกลงลับกับไอ้ฮุนเซนญาติผู้ใหญ่ของมึงถ้ามึงบอกว่าบริหารงานด้วยอารมณ์นั้นก็คือไอ้พวกนี้ ไม่ใช่กูถ้ากูเป็นรัฐบาลมึงไม่ได้บริหารงานด้วยอารมณ์หรอกวันนี้กองทัพเรือกูยึดเกาะกูดไปแล้วกูไม่ใช่ปิดแค่ปราสาทตาเมืองธมหรือปราสาทอื่นๆกูจะไปยึดคืนพื้นที่รอบตัวเขาบริหารแล้วกูไม่ให้พวกมึงขึ้นเขาบริหารจากฝั่งเขมรแล้วกูจะส่งเครื่องบินไทยไปทิ้งระเบิดไปยิงขู่พวกมึงที่รอบๆกรุงพนมเปญมาวัดกันหมัดต่อหมัดกิโลต่อกิโลกูก็อยากจะรู้กันว่าทหารไทยของกูเนี่ยแน่แค่ไหนเห็นคุยโม้ไว้เยอะเหมือนกันทหารไทยอยากจะรู้เหมือนกันอยากจะรู้จริงๆคุ้มค่าไหมภาษีที่เสียไปแล้วถึงเวลาแล้วที่ทหารไทยทุกยศแม่งตั้งแต่พลเอกลงมาเรื่อยๆเป็นถึงระดับนายพลถึงเวลาแล้วที่ต้องลุกขึ้นมาแล้วสลัดความสุขสบายส่วนตัววันๆไม่ทำอะไรเลยแม่งตีแต่กอล์ฟแหกตาดูเขมรเนี่ยมันทำอย่างนี้เรามากี่สิบปีแล้วพวกคุณมึงสบายดีเหรอถึงเวลาแล้วที่พวกคุณทหารไทยต้องยอมรับไอ้ผู้ใหญ่ของคุณนี่แหละเป็นคนที่ไม่ใส่ใจในเรื่องอธิปไตยของชาติบ้านเมืองเราถ้าใส่ใจทำไมคนอย่างวีระสมความคิดซึ่งอยู่ที่บ้านหนองจานเขตแดนประเทศไทยถึงถูกพวกทหารชั้นผู้ใหญ่ในประเทศไทยร่วมมือกับไอ้ฮุนเซนจับวีระสมความคิดหาว่าไปบุกรุกสถานที่ซึ่งเป็นดินแดนของกัมพูชานี่ผมพูดกับไอ้หลานไอ้ฮุนเซนนะกูยอมรับว่าคนของกูนี่ก็ระยำแต่คนของกูที่รักชาติรักบ้านเมืองมึงมีมากกว่าไอ้ทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลายพวกคุณลงมาจัดการกับปัญหาอธิปไตยซึ่งเป็นหน้าที่พวกคุณสักทีดีไหมทำไมเราต้องเอาปืนใหญ่ไปยิงตอบโต้มันกองทัพบกมีคำสั่งอนุมัติให้ใช้ปืนใหญ่ได้มันจะอนุมัติเฉพาะปืนใหญ่ได้ยังไงต้องอนุมัติว่าใช้ยุทโธปกรณ์ทุกประการทำไมอนุมัติแค่ปืนใหญ่วะหรือว่าทหารไทยจะปกป้องอธิปไตยทีไรจะต้องขออนุมัติจากกองทัพบกหรือหน่วยกลางตลอดเวลาว่าผมขออนุญาตยิงอันนี้นะครับผมขออนุญาตใช้รถถังนะครับผมขออนุญาตคุณจะบ้าแล้วหรือเปล่าในสงครามเขาไม่ฟังใครแล้วอดีตจากปัจจุบันเป็นพันๆปีที่ประเทศจีนมาจนถึงปัจจุบันนี้ เวลาเขารบกันทหารจะไม่ฟังคำสั่งละเป้าหมายฐานคืออะไรก็คุณสอนมาตลอดเวลาไม่ใช่เหรอว่าให้บุกเข้าไปแล้วยึดมันคืนจะใช้วิธีใดก็ตามทำไปเถอะท่านผู้ชมครับพูดแล้วแม่งเจ็บใจคนมีหน้าที่ต้องทำอะไรแล้วแม่งเสือกไม่ทำไอ้ทหารบกเรืออากาศชั้นผู้ใหญ่ระดับนายพลทั้งหลายอายบ้างหรือเปล่าวะพวกคุณอายบ้างหรือเปล่าวะโดนเขมรมันเอาส้นตีนลูบหน้าเนี่ยผมเนี่ยแม่งอายชิบหายผมแม่งลูกเจ๊กคนหนึ่งเป็นสื่อมวลชนเล็กๆคนหนึ่งยังทนไม่ไหวเลยพวกคุณหยุดทำระยำตำบอลกันทีได้ไหมวันๆเอาแต่ตีกอล์ฟ enjoy กับผลประโยชน์รายได้หลังทั้งหลายถึงเวลาแล้วหรือยังไอ้ทหารต่างๆที่ดูแลพรมแดนชายแดนทุกแห่งให้ยุติรับผลประโยชน์สักทีโดยเฉพาะยิ่งกองทัพภาคหนึ่งตัวดีเลยชอบเหลือเกินนะไอ้บูรพาพยัคฆ์สำหรับผมแม่งคือบูรพาสุนัขไม่ใช่บูรพาพยัคฆ์แล้วไอ้หน่วยงานที่ขึ้นอยู่หน่วยนาวิกโยธินของฐานเรือได้รับคำสั่งจากณัฐพลให้เปิดด่าน2ด่านที่จันทบุรีตราดปิดได้แล้วโว้ยณัฐพลคุณเห็นหรือยังณัฐพลคุณหยุดพูดหล่อพูดเท่ได้แล้ว พูดแล้วของขึ้นท่านผู้ชมครับถ้าเราจะรบทั้งทีทำไมยิงแค่ปืนใหญ่ล่ะขยายแนวทางไปเลยพรมแดนการรบนั้นต้องใช้เงินใช้ทองแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าระหว่างเขมรกับเราเงินทองมันเรามากกว่ามันเยอะถึงแม้เศรษฐกิจเราจะไม่ดีแต่เงินบาทเราแข็งเงินของมันใช้ไม่ได้ต้องมาใช้เงินบาทเพราะฉะนั้นแล้วเรายึดถือทุกอย่างไม่ใช่แค่ปิดพรมแดนภูมิธรรมเวชยชัยณัฐพลอินเทอร์เน็ตไฟฟ้าต้องปิดแม่งหมดตัดขาดเลยคุณยังเปิดอยู่เปิดให้มันทำเหี้ยอะไรตัดมันให้หมดสินค้าอุปโภคบริโภคน้ำมันทุกอย่างเพื่อเห็นแก่มนุษยธรรมมนุษยธรรมส้นตีนอะไรก็ในเมื่อนายมันเจ้าของประเทศมันมาทำอย่างนี้คนไทยมนุษยธรรมคุณไปพูดมนุษยธรรมไอ้พวกพ่อค้าชายแดนทั้งหลายที่แม่งน้ำลายไหลหยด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 เพราะว่าต้องการจะเปิดพรมแดนเพราะแม่งมีเงินมีทองแล้วไอ้ฐานทั้งหลายที่รับเงินพ่อค้าทั้งหลาย ให้ช่วยเปิดชายแดนหรือว่าเปิดทางผ่านให้คนเข้าไปเล่นการพนันคุณหลับตาวาดภาพถึงไอ้ทหารชั้นประทวนที่แม่งขาขาดสองคนนี้เลยคุณเอาอะไรไปชดเชยขามันได้ใช่หรือเปล่าครับท่านนายพลใหญ่ๆทั้งหลายในกองทัพนายพลแม่งเยอะชิบหายเลยเดี๋ยวนี้ประเทศไทยมีแต่ไร้สาระและก็ไร้ประโยชน์ผมจะฝากถึงรัฐบาลชุดนี้หน่อยไอ้รัฐบาลจะขายชาติหรือไม่ขายชาติก็จะรู้กันตอนนี้ละพวกคุณนี่นะแม่งทั้งภูมิธรรมทั้งทักษิณชินวัตรทั้งหลายหลายคนทั้งไอ้พวกเสื้อแดงที่ไปพึ่งพาบารมีฮุนเซนพวกคุณจะยืนข้างประเทศไทยหรือจะยืนข้างกัมพูชารัฐบาลต้องประกาศออกมาเลยมาตรการเรานอกจากลดสถานะการทูตแล้ว 1. ยกเลิก MOU 2543 2. ยกเลิก MOU 2544 วงเล็บถึงแม้ทักษิณกับฮุนเซนจะแอบจับมือกันแบ่งผลประโยชน์ใต้ทะเล 50-50 ต้องยกเลิกมันไปและ 3 ที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับ 3 ที่สำคัญที่สุดประกาศยกเลิกแผนที่มาตราส่วน1ต่อ 200,000 ให้กลับไปใช้มาตรา1ต่อ 50,000 ตามที่ทหารใช้เขาใช้มาตลอดและแจ้งสั่งเป็นทางการให้กับกองทัพกระทรวงกลาโหมณัฐพลได้ยินหรือเปล่าวะให้ใช้มาตรา1ต่อ 50,000 เมื่อใช้1ต่อ 50,000 แล้วส่วนไหนที่เขมรมันลุกเข้ามาเกินมาตรา1ต่อ 50,000 ไล่แม่งออกไปไล่ดีๆออกไม่ออกเอาปืนถล่มมันไปเอารถถังยิงเอา F-16 ยิงนี่แหละคือการไปสุดซอยเชื่อผมในวันนี้ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันตอนนี้มันก็กลัวพวกมันถูกปฏิวัติถึงกับขนาดลูกสาวมันเอาไปตั้งสถานีโทรทัศน์ไว้ในบ้านในฮุนเซนเพื่อต่อต้านการปฏิวัติใช้เวลานี้ไล่มันไปไม่ต้องกังวลรบกันแบบนี้ต้องรบให้สุดซอยเมื่อสุดซอยแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะมีคนมาเจรจาเองบอกว่าอย่าพึ่งทำอะไรนะหยุดยิงก่อนคนที่จะมาก็คือหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนเพราะกัมพูชามันคือลูกหนี้จีนมันคนที่ประเทศอยู่ภายใต้ส้นตีนจีนจีนเองก็ไม่ต้องการเสียประเทศไทยไปแต่กว่าหวังอี้จะมาขอให้เราเราต้องฟาดแม่งก่อนนี่คือยุทธศาสตร์ของการรุกพื้นที่ก่อนเมื่อรุกถึงจุดจุดหนึ่งแล้วคนเขาบอกให้เจรจากันเราจะได้มีไพ่แต้มต่อในการเจรจาอย่าชักเข้าชักออกใส่มันให้เป็นสุดด้ามเลยงานนี้สุดด้ามสุดแผ่นดินถิ่นสยามบุกเข้าแม่งไปเลยงานนี้ยกเลิก MOU 2543 ยกเลิก 2544 ยกเลิกแผนที่1ต่อ200,000 ยึดแผนที่1ต่อ50,000 มอบหมายให้กองทัพไทยกระทรวงกลาโหมสั่งว่าเมื่อไทยใช้แผนที่1ต่อ50,000 แล้วอะไรที่มันข้ามเส้นของ1ต่อ50,000 ใช้กำลังทหารขับไล่ไม่ออกไป